สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็สั่งไปเป็นปังปอนหน้าซานิโอนะคะ2ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นปังปอนคาบินะคะ1ชิ้นจัมโบ้แพนด้าบันนะคะ แล้วก็เป็นขนมปังอบนะ เป็ดนะคะ มินิบันอูมามินะ แล้วก็เงินทอน อันนี้จะเป็นพวงกุญแจเลมอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดแพร่นะคะ ก็นี่ค่ะเป็นกระเป๋าฮูลูไซส์เล็กนะคะลายมินเนี่ยนนะคะ1ใบ ลูกชิ้นคิตตี้นะคะ แล้วก็มินิบันนะคะอูมามิเหลืองนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็จะมีเป็นนี่ค่ะมะม่วงนะ1ชิ้นค่ะ ลูกชิ้นคิตตี้ สับปะรดนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะ แล้วก็เป็น โดนัทริลัคคุมะนะคะ ปังแผ่นหน้าตลกแนวนอนนะคะ มินิบันกูเดทามะค่ะ มินิบันอูมามินะคะ แล้วก็เป็นอันนี้ช็อกบอลนะคะ ก็นี้จะมีเป็นพวงกุญแจเลมอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็นี่ค่ะเป็นจัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้น แล้วก็ตัวปอมปอมปุรินนะคะ อีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็จะมีเป็นนี่ค่ะกระเป๋าดินสอนะคะ แบบ2ซิปนะลายมินเนี่ยนนะคะ1ใบ แล้วก็อันนี้จะเป็นเงินทอนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมนะคะ นี่ค่ะมีเป็นกระเป๋าฮูลูไซส์เล็กนะคะ ลายกูเดทามะค่ะ แล้วก็โคมไฟคิตตันนะคะ ลายโปเกมอนนะอีก1กล่องค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็นี่นะจะมีเป็นเงินทอนนะคะ กับปังปอนคาบิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำพูนนะคะ ก็นี่ค่ะเป็นกระเป๋าฮูลูไซส์เล็กนะคะ มีเป็นลายมิกกี้เมาส์นะคะ ลายกูเดทามะ แล้วก็เป็นลายเอเลี่ยนนะคะ ไซส์เล็กนะคะ3ใบ แล้วก็จะมีเป็นมินิบันกูเดทามะนะคะ3ชิ้นนะ แพนเค้กอูมามิแก้มแดงนะคะ แล้วก็ปังแผ่นแนวนอนนะคะ หน้าตลกนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจเลมอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดมหาสารคามนะคะ นี่ค่ะมีเป็นปังเนยสดนะคะ ลูกเจี๊ยบนะคะ เป็ดนะ แล้วก็อันนี้เป็นหัวเห็ดค่ะ มินิบันอูมามิแก้มแดงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นพวงกุญแจเลมอนนะอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็นี่ค่ะอย่างแรกนะ เป็นปังปอนอิโมจินะคะ1ชิ้น แล้วก็มันฝรั่งสีนะคะ ตัวปอมปอมปุรินนะคะ ปังเนยสด มินิบันอูมามิแก้มแดง แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ จะมีเป็นโลโทรินะคะ1ชิ้น แล้วก็ โดนัทนะคะ โดนัทยาคุมะนะอีก1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็นี่ค่ะเป็นฮูรุไซส์ใหญ่นะคะลายอียอนะ1ใบค่ะ จัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะ1ชิ้น ปังปอนคาบินะคะ แล้วก็ขวดนมนะเป็นแบบไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็จะมีเป็นนี่นะมันฝรั่งสีนะคะ1ชิ้น ปังเนยสดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นส้มนะคะ แบบไซส์เล็กนะ มินิบันเหลืองนะคะ อูเดทามะกับอูมามินะคะ หัวเห็ดนะ ช็อกบอลนะคะ2ชิ้น แล้วก็เป็นซาลาเปาย่างนะคะ อูมามิแก้มแดงนะ2ค่ะ โดนัทริลักคุมะค่ะ ปังหน้าแมว แล้วก็นี้จะเป็นปังแผ่นแนวนอนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นพวงกุญแจแครอทนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะกระเป๋ารูดไซส์ใหญ่นะคะ ลายมูมินนะคะ1ใบค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง15คนมากๆเลยนะคะ